สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับ วันนี้ครับผมมี line up ใหม่จากเลเว่นะครับ นั่นก็คือรถยนต์ในกลุ่มของ BYD ซึ่งจะมาจำหน่ายหลังจากนี้เป็นต้นไป ปีที่ผ่านมาครับ ทั้งแมวน้ำทั้งในส่วนของโลมานะครับกับดอลฟินและซีล ปีนี้ครับจะมีซีกูลเข้ามา จะมีในส่วนของซีไลออนเข้ามา และอื่นๆอีกครับ ติดตามให้ได้นะครับในช่วงเรื่องรถต้องรู้วันนี้ครับ และสำหรับในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ มาสด้า เคลื่อนไหวแล้วครับ วันนี้เรียกประชุม dealer ทั่วประเทศนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเห็นเรื่องราวดีๆของ มาสด้า ทั้งในด้าน After Sale และในด้านการขายครับ รวมถึงยอดจำหน่ายรถยนต์ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้นะครับ ใครเป็นแชมป์ในกลุ่มใดนั้นเรามีรายงานครับ และสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุครับ เตรียมพร้อมนะครับในการจัดการรถยนต์เพื่อรับมือกับหน้าฝนที่จะมา คือปีนี้ครับหน้าฝนเนี่ยมาเร็วกว่าปกติ การเตรียมรถต่างๆนั้นก็ต้องจัดแจงให้ดีนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับผู้ขับขี่เองก็ต้องมีการเตรียมตัวเช่นเดียวกันรายละเอียดอื่นๆนะครับ ติดตามให้ได้ในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุครับท่านผู้ชมครับ line up ใหม่จาก BYD รอรับชมหลังโฆษณาครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ด้านหลังผมเป็น line up product ใหม่ของ BYD ครับ ที่ในอนาคตกำลังจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย มีอะไรบ้างนะครับ คันแรกนะครับที่เห็นอยู่สีเขียวเลมอน นั่นคือ BYD Seagull นะครับ เป็นรถขนาดไซส์กระทัดรัด แล้วก็ส่วนในตัวของกำลังมอเตอร์ครับ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โดยประมาณนะครับ ถัดมากับ BYD เอ็ม ซิกซ์ เป็นรูปแบบอเนกประสงค์ ไฟฟ้าเหมือนกันนะ ทั้ง สี่ รุ่นที่เห็นตัวโครงสร้างตัวถังเป็นแบบ e-platform สามจุดศูนย์ ทั้งนั้น ซึ่งเป็นโครงสร้างตัวถังสำหรับรถไฟฟ้านะครับ ตัวอเนกประสงค์อย่าง เอ็ม ซิกซ์ ตัวนี้เนี่ยภายในอลังการมากๆ แล้วตัว เอ็ม ซิกซ์ นะครับมากับมอเตอร์ขับเคลื่อนที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ สามร้อย นิวตันเมตร ด้านข้างเจ้า Sea Lion เซเว่น Sea Lion เซเว่น หรือตัวสิงโตทะเลนะครับ เป็นในรูปแบบของ บี เอส ยู วี ที่มาในส่วนของคูเป้ความแรงเนี่ยใช้ได้นะฮะ ศูนย์ถึงร้อย สี่จุดสี่ วิ มีในรูปแบบหลังติดเบาะแน่ๆ เดี๋ยวเราไปลองในสนามดูว่าเป็นยังไง และอีกหนึ่งคัน Denza ดี ไนน์ คันนี้ผมชอบมากเป็นพิเศษครับ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย เบาะมีอุปกรณ์นวด มีอุ่นในเบาะให้พร้อม พร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆอีกเพียบ หลังจากนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของการทดลองขับแบบสั้นๆนะฮะในสนามพีระ ไปดูกันแต่ละรุ่นมีสมรรถนะน่าสนใจมากน้อยเพียงใดครับ รุ่นแรกแล้วก็เป็นรุ่นที่ผมค่อนข้างจะโฟกัสเหมือนกันนะครับ กับ เอ็ม พี วี ใหญ่ของ BYD เขากับ Denza ดี ไนน์ ต้นทางในการขับเคลื่อนของเขาเกิดจากพละกำลังของมอเตอร์นะครับ สองตัวทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง รวมๆแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า พร้อมกับตัวของแรงบิดได้ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรเลยนะครับ กับ body ที่ใหญ่โตขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำระยะทางในการวิ่งนะครับ ในต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เกือบเกือบ หกร้อย กิโลเมตรนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ระบบช่วงล่างซับแรงสั่นสะเทือนดีนะ เรามาลองใน track ของเอ่อสนามพีระแบบนี้นะครับ จอใหญ่โต อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ทีนี้ในส่วนของอัตราเร่งที่มาจากพละกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์เนี่ยนะฮะ เขาทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่เพียง หกจุดเก้า วินาทีเท่านั้นนะ แต่ช่วงล่างรับแรงสั่นสะเทือนดีครับ ก็แน่นอนแหละ คือรูปแบบการนั่งที่สะดวกสบายแบบนี้นะฮะ ถ้าไม่ซับแรงสั่นสะเทือนดีๆ ผู้นั่งข้างในก็น่าจะลำบาก น่าจะมีอาการเมาเกิดขึ้นได้บ้าง รถใหญ่นะครับแต่ควบคุมไม่ยากควบคุมไม่ยากพวงมาลัยค่อนข้างจะคมเลยแหละ เป็น lane change เล็กๆนะ คือระบบช่วยเหลือในรถคันนี้เยอะครับ ตัดกำลังในโค้ง หลายๆสิ่งหลายอย่างนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นรถยังไม่วางจำหน่าย ในกรณีที่วางจำหน่ายในประเทศไทยก็ต้องมาดูกันอีกทีครับว่าฟีเจอร์ต่างๆจะมีอะไรถูกตัดทอนไปบ้างนะครับ ท่านผู้ชมครับมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับรุ่น BYD เอ็ม หก เอ็ม หก เนี่ยเป็นรถในรูปแบบของรถอเนกประสงค์นะครับเขามากับพละกำลังหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์นะพร้อมกับ แรงบิดสามร้อยสิบนิวตันเมตร พละกำลังอาจจะดูไม่สูงมากมายนักนะครับอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย แปดจุดแปด วินาทีแล้วก็ แบตเตอรี่ความจุเจ็ดสิบเอ็ดประมาณเจ็ดสิบสองกิโลวัตต์ ทำระยะทางการวิ่งตามมาตรฐาน เอ็น ดี ดี ซี นะครับได้อยู่ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกิโลเมตรด้วยกันนะก็จะเป็นกลุ่มไฟฟ้ารุ่นใหม่จากตัว BYD พวงมาลัยน้ำหนัก เบาๆนะฮะแต่ว่า ก็แม่นยำดีนะครับเป็นการเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่ปรับจูนมาใช้ได้ ช่วงฟรีน้อยมากๆครับ น่าสนใจตรงที่ลองมานะครับ การทับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยบางโค้งผม overspeed ขึ้นไปเลยนะเพื่อต้องการให้ระบบมันออกมาช่วยเนี่ย control ได้ดีฮะ อืม เสียงยางลั่นเลยฮะ แต่กำลังเนี่ย drop ลงมาเร็วมากครับระบบก็เข้ามาช่วยครับ ทีนี้ก็ย้ายนะครับจาก เอ็ม ซิก ในรูปแบบของตัวรถอเนกประสงค์นะ ผมก็เปลี่ยนมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นในรุ่นของ Sealion เซเว่น ต้องบอกว่าเป็นรถรถที่แรงที่สุดในกลุ่มแล้วนะครับเพราะว่า เขามากับกำลังการขับเคลื่อนรวมๆจากมอเตอร์ทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังนะสามร้อยเก้าสิบกิโลวัตต์พร้อมกับแรงบิดหกร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตรครับ ตรงนี้เนี่ยตัวแบตเตอรี่นะครับเขามากับกำลัง แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ทำให้ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าได้ระยะทางถึงห้าร้อยสี่สิบกิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ พละกำลังความแรงของเขาเนี่ยนะครับทำให้อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สี่จุดห้า วินาทีเท่านั้น ช่วงล่างจิกดีนะพวงมาลัยคมเลย ผมไม่ได้ปรับโหมดการขับขี่เท่าไหร่นะ ลอง standard ของรถเนี่ยแหละ พุ่งดีจัง อืมมี มีดึงช่วยด้วย ตอนแรกนึกว่าไม่นึกว่าจะดึงขนาดนี้เพราะก่อนหน้านี้เคยลองในซิลนะฮะศูนย์ถึงร้อยสามจุดแปดวิอันนั้นดึงแบบ เสียวท้องอ่ะแต่ตัวนี้ดึงหลังติดเบาะดึงหน้าหงายเลยเหมือนกันนะครับ เอาละครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของ line up ในอนาคตของ BYD ในครั้งนี้นะครับกับตัวเจ้า Seagull หรือนกนางนวลเก๋ๆนะเกียร์มาไว้อยู่ตรงบริเวณคอนโซลกลางนะครับเอาเดี๋ยวไปลองดูกันกับตัวพละกำลังของเขาครับห้าสิบห้ากิโลวัตต์หนึ่งร้อยสามสิบห้านิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยอืดนิดนึงสิบสามวินาทีนะครับแต่ตัวของแบตเตอรี่ สามสิบแปดจุดแปดแปด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงก็ประมาณสามสิบเก้ากิโลวัตต์ทั้งนี้ทั้งนั้นระยะทางวิ่งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เขาบอกว่าเกือบสี่ร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียว ระบบตัวช่วยเพื่อความปลอดภัยนะ เชิงป้องกันนะครับ ต่างๆนานามาให้เพียบเลย พวก Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลนพร้อมดึงกลับอะไรพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงกันละมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าออกตัวมากไม่ได้บางระบบเดี๋ยวถึงเวลามาขายจริงแล้วมันไม่มีผมก็จะหาว่าออกตัวแรงไปนะมาลอง feeling ในรูปแบบ slalom ดู จิ๋วๆอย่างเงี้ยขับ slalom มันสนุกดีฮะ ลองในเรื่องช่วงล่าง อืม ขับสบายๆนะแน่นอนนะ target ใช้งานในเมืองแบบนี้ ช่วงล้อมันสั้นด้วยนะครับมันก็เลยทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยมัน มันดีอ่ะ ไม่ค่อยได้เบรกเท่าไหร่ครับจับโยนเข้าไปครับ อ่า over speed ปุ๊บมีเตือนนะครับว่ารถเสียอาการนะฮะพร้อมกับแจ้งให้คนข้างนอกรู้ด้วยจากสัญญาณไฟกระพริบครับไฟฉุกเฉิน ศูนย์ถึงร้อย สิบสามจุดสามวินะฮะก็ไม่ได้ดึงอะไรมากมายนักนะ นี้ทั้งนั้นก็ พอตัวแรงพอตัวเพราะใช้งานในเมืองไม่ต้องไปแรงอะไรมากมายครับ แต่ทั้งนี้นั้นเนี่ย ระยะทางเขาให้มาค่อนข้างจะสูงนะ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นี่เกือบสี่ร้อยโลเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ line up ที่ BYD กำลังจะนำเข้ามาจำหน่ายในอนาคต สังเกตดูครับ รถบางรุ่นยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ย BYD จะปรับปรุงเป็นพวงมาลัยขวาและเข้ามาจำหน่ายเมื่อไหร่ รอติดตามดูอีกที แต่ทุกคันผมสรุปเลย สมรรถนะในเรื่อง performance พอใช้งานนะครับ ในชีวิตประจำวันได้แน่นอน ไม่ได้แรงปรู๊ดปร๊าดแบบอดีตที่เคยทำมาอย่างตัวเลข สามจุดแปด วิในซิลนะฮะ แต่เจ้าตัว Sealion แรงไม่แพ้กัน สี่จุดสี่ วิดึงหลังติดเบาะหน้าหงายได้เลยทีเดียว และอีกหนึ่งรุ่นที่คาดว่าถ้าเอาเข้ามาจำหน่ายนะ ได้รับ feedback ตอบรับจากผู้ใช้รถชาวไทยมากมายแน่นอนนั่นก็คือตัวของ Seagull หรือตัวนกนางนวลนะครับ ด้วยความกระทัดรัดราคาจำหน่ายไม่น่าจะสูงมาก แต่ฟีเจอร์ที่ให้กับรถมานั้นล้นคันเลยทีเดียว ทั้งหมดรอลุ้นอีกทีครับว่า BYD จะนำรถกลุ่มนี้ที่เป็น line up ในอนาคตของ BYD เข้ามาจำหน่ายเมื่อไหร่รุ่นอะไรบ้างนะครับ รอติดตามครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
แรงทะลุ Verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
สนับสนุนโดย มาสด้า Ford บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ถึงแม้ว่าตลาดรถยนต์จะนิ่งๆนะครับ แถมยอดจำหน่ายของรถยนต์ก็ยังตกลงบ้าง แต่ว่ายังมีความหวังครับเร็วๆนี้นะครับ งาน Fast Auto Show Thailand สอง พันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีขึ้นแล้วนะครับ ในช่วงระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนานะครับ งานนี้คงจะจำกันได้นะครับ เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่จากอาจารย์พัฒนเดชอาสาสาวกิจประธานจัดงานนี้นะครับสำหรับปีนี้เขามีสโลแกนนะครับ รถใหม่โปรดี รถไฟฟ้ามีให้ลองรถมือสองรับประกันนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดจะตามมาติดๆเลยนะครับสำหรับงานนี้ แต่ว่าในส่วนของยอดขายรถที่บอกตกลงเนี่ยนะครับ มีรายงานมาฝากครับ รายงานการผลิตและจำหน่ายรถยนต์จากกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยระบุว่ายอดการผลิตรถในเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้น มีการผลิตรถยนต์ทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่พันหกร้อยหกสิบเจ็ด คัน ลดลงร้อยละ สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ในจำนวนนั้นเป็นการผลิตรถไฟฟ้าในประเทศ หกร้อยสี่สิบสี่ คัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ส่วนยอดขายในประเทศนั้นในเดือนเมษายนมีจำนวนทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คัน ลดลงจากเดือนมีนาคมก่อนหน้านั้นร้อยละ สิบหกจุดหก และลดลงจากเดือนเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ในจำนวนนั้นเป็นยอดขายรถไฟฟ้า สามพันเก้าร้อย คัน ลดลงเช่นเดียวกันร้อยละ เจ็ดจุดสอง ทั้งนี้ก็เป็นผลมาจากการเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ของสถาบันการเงิน และเศรษฐกิจของประเทศก็มีการเติบโตในระดับต่ำ ซึ่งผลจากการที่ยอดขายลดลงนั้นก็ทำให้ยอดขายในประเทศของไทยนั้นตกลงเป็นอันดับที่สาม รองจากประเทศมาเลเซียแล้ว มาสด้า เรียกตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับเข้ามารวมตัวผนึกกำลังรวมกันเป็นหนึ่งครับ บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดโดยมิสเตอร์ทาราชิมิอุระประธานบริหารได้จัดการประชุมผู้จำหน่ายทั่วประเทศ Mazda Dealer National Conference ภายใต้ธีม Mazda Mirai สองพันยี่สิบสี่ และแนวคิด Reinvent for a Sustainable Future ผ่าน สาม keyword สำคัญคือ Reinvention ปรับและเปลี่ยนวิธีคิดการทำงานเพื่อให้ทันสมัยกับสถานการณ์โลกปัจจุบัน Sustainability คือการเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน ทั้งการดำเนินธุรกิจจนถึงผู้คนที่เกี่ยวข้องในธุรกิจ และ Future คืออนาคตที่จะเดินหน้าไปพร้อมกันระหว่าง Mazda Sales ประเทศไทยและผู้จำหน่าย ประสานมือสร้างพันธกิจร่วมกัน โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการมอบความสุขให้กับลูกค้า Mazda ตลอดไปพร้อมกันนี้ยังได้ประกาศยึดมั่นนโยบายการเอาใจใส่ดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด Customer Experience Management สร้างสรรค์ประสบการณ์ลูกค้า และมอบสิทธิประโยชน์เกินกว่าที่ลูกค้าคาดหวัง สร้างแบรนด์ มาสด้า ให้แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือ และสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าจากอดีตและตลอดไป โดยมีผู้จำหน่าย มาสด้า ทั่วประเทศ คณะผู้บริหารระดับสูงของ Mazda Motor Corporation คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ Mazda Sales ประเทศไทย พร้อมพันธมิตรทางธุรกิจเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง และช่วงนี้บก.จุ๊บพาไปแนะนำยางแบรนด์ใหม่ครับ Nexen มีดีอย่างไรไปชมครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่นอกสถานที่นะครับมาอยู่ที่ B-Quik ครับและวันนี้จะมีการนำเสนอยางแบรนด์ใหม่นะครับซึ่งจะเป็นการทดลองด้วยการใช้รถผมเองและยางที่ว่านั้นนั่นก็คือยาง Nexen ครับเล่าความเป็นมานิดนึงยาง Nexen เนี่ยเป็นยางนำเข้านะครับมาจากแดนโสมประเทศเกาหลีใต้ซึ่ง Nexen นั้นต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ยางที่ส่งตรงไปให้กับ โอ อี เอ็ม รถยนต์แบรนด์ต่างๆหลากหลายแบรนด์ทั้งนี้ทั้งฝั่งยุโรปรวมถึงรถในชาติเกาหลีเองก็ดีนะครับรวมๆแล้วเป็นสิบแบรนด์เลยทีเดียวและวันนี้ครับยางที่ผมจะทำการเปลี่ยนใส่รถตัวเองแล้วก็ไปทดลองขับนั้นนะครับได้แก่ Nexen Enfera เอส ยู โฟร์ นะครับซึ่งยางตัวนี้เนี่ยเป็นยางที่เหมาะกับรถ city car รถ eco car รวมถึงจะมีสมรรถนะไปถึงการขับขี่ในรูปแบบสปอร์ตได้อีกด้วยคุณผู้ชมครับตัวของ Nexen Enfera เอส ยู โฟร์ นั้นประกอบด้วยห้าคุณสมบัติเด่นๆด้วยกันนะครับ อันดับแรกตัวเนื้อยาง silica compound ตรงนี้ มีความนุ่มสูงเลยนะผมกดดูยังยุบๆเลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากเรื่องของ silica compound ที่มีความนุ่มเป็นพิเศษ ส่งผลมาให้ในเรื่องของการเก็บเสียงห้องโดยสารที่มันดีที่มันเงียบมากขึ้นนะเพราะตัวยางเนี่ยเป็นชิ้นส่วนแรกที่สัมผัสกับพื้นถนนใช่ไหมครับนอกจากนั้นนะครับแก้มยางทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยเขาจะมีเข็มขัดรัดหรือที่เรียกว่า belt เนี่ยนะครับเพื่อตรึงหน้ายางไว้นะครับให้สัมผัสกับพื้นถนนเต็มหน้ายางก็จะได้การยึดเกาะที่มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งพื้นเปียกและพื้นแห้งไม่ต้องกลัวนะครับนอกจากนั้นนะครับ ตัวคุณสมบัติของยางต่างๆที่ผมกล่าวไปสองข้อข้างต้นเนี้ยมันก็จะส่งผลให้การบังคับควบคุมรถทำได้แม่นยำและดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึง ร่องน้ำนะครับไอตัวร่องยางที่เขาซ้อร่องมาตรงนี้ทั้งสี่ร่องเนี่ยจะช่วยในการรีดน้ำในกรณีที่เราขับบนถนนเปียกก็จะเสริมความยึดเกาะไปให้นั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวยาง Nexen คุณสมบัติพิเศษข้อที่ห้านั่นคือจะทำให้ประหยัดมากยิ่งขึ้นทั้งห้าข้อนี้เป็นคุณสมบัติเด่นๆนะครับที่อยู่ใน Nexen Enfera เอส ยู โฟร์ สัมผัสครั้งแรกกับ Nexen เข้าท่านะถือว่าเป็นยางที่ เอ่อเป็นยางราคาค่อนข้างจะถูกแต่คุณสมบัติเนี่ยมากมายเลยครับเนื้อยางที่มีซิลิก้า compound ผสมสูงเนี่ยเขาให้การยืดหยุ่นที่ดีเนื้อยางค่อนข้างนุ่มนะครับพอนุ่มตรงนี้เสียงรบกวนที่มันเกิดขึ้นจากพื้นถนนสะท้อนขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยยางเป็นตัว save ไว้ให้ครับนอกจากนั้นไอตัวร่องรีดน้ำทั้งสี่ร่องนะครับเวลาขับผ่านพื้นเปียกเนี่ยให้ความมั่นใจในการยึดเกาะได้ดีเลยนะฮะนอกจากนี้ครับ belt หรือเข็มขัดรัดหน้ายางที่อยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยก็คอยตรึงให้หน้ายางเนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับส่งผลให้มีการควบคุมการขับขี่ที่ดีขึ้นมานั่นเองรวมๆแล้วสอบผ่านซึ่งเป็นตัวของราคายางเรียกว่าเป็นยางประหยัดแล้วกันนะเพราะราคาไม่ได้สูงมากนักสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับวันนี้ Nexen นะครับออกแคมเปญโปรโมชั่นให้ลูกค้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบ เดือนเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเคลมฟรี หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรและทาง Nexen Tire Thailand นะครับรับประกันในเรื่องของคุณภาพการผลิตตลอดอายุการใช้งานนอกจากนี้บาด บวมแตกก็เคลมฟรีเช่นเดียวกันนะครับ B-Quik ตรงนี้ครับถือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Nexen Tire ครับนอกจากนี้ยังมีที่ เอ็ม เอ็ม เอส Auto Service หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่าย Nexen Tire นะครับรวมไปถึงช่องทางออนไลน์ทั้ง Lazada และ Shopee อีกด้วยครับท่านผู้ชมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ nexen tire dot com รวมไปถึง Facebook Fanpage นะครับ Nexen Tire Thailand และ ไลน์ ไอ ดี nexen dot th เพื่อนๆก็ได้สัมผัสถึงความนุ่มนวลนะครับจากตัวยางและที่ให้การยึดเกาะถนนที่ดีบังคับควบคุมที่ดีอย่าง Nexen Tire แบรนด์ยางแบรนด์นี้ไม่ธรรมดาแถมราคาถูกเลยครับ
นั่นคือเรื่องราวที่น่าสนใจที่นำมาฝากในช่วงของท่องโลกยานยนต์ครับท่านผู้ชมติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุตอน เตรียมรถรับหน้าฝน ตอนนี้เป็นช่วงที่ฝนจะตกบ่อย ทัศนวิสัยในการขับขี่ก็จะลดน้อยลง เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย นอกจากที่เราจะต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือการเตรียมรถของคุณให้พร้อมรับหน้าฝน จะต้องเตรียมรถอย่างไรบ้าง รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีวิธีการมาให้ชมกันครับ ตรวจสอบสภาพของยาง ยางรถยนต์เป็นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะขับขี่ในสภาพใด การที่ยางต้องมีร่องยาง เพราะเมื่อเราขับขี่ไปบนถนนที่มีน้ำขังบนผิวถนน ยางที่มีร่องยางที่ลึกมากพอ จะสามารถรีดน้ำออกจากหน้ายางได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าร่องยางตื้นเกินไป อาจเกิดอาการที่เรียกว่าเหินน้ำ ทำให้รถเสียหลักและเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย วิธีการตรวจสอบความลึกของร่องยางทำได้ง่ายๆด้วยเหรียญบาทโดยนำเหรียญมาเสียบตรงร่องยาง ถ้าคุณไม่สามารถเห็นลวดลายตัวหนังสือบนเหรียญที่นูนขึ้นมา คุณก็ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยาง หากคุณเห็นลวดลายที่นูนขึ้นมาของเหรียญบางส่วน ก็ยังสามารถใช้ยางเส้นนั้นไปได้อีกระยะหนึ่ง แต่ถ้าหากเห็นลวดลายที่นูนขึ้นมาได้ทั้งหมด ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนยางเส้นใหม่ได้แล้ว ตรวจสอบที่ปัดน้ำฝน ทุกครั้งที่ฝนตก ใบปัดน้ำฝนจะทำหน้าที่ปัดน้ำบริเวณกระจกหน้ารถ เพื่อให้เราสามารถมองเห็นถนนได้ แต่ถ้าใบปัดน้ำฝนเสื่อมสภาพ ย่อมทำให้การปัดน้ำแต่ละครั้งทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ โดยปกติใบปัดน้ำฝน ควรปัดน้ำฝนออกจากกระจกจนเกลี้ยงตลอดแนวของใบปัด หากสังเกตเห็นว่ายังเหลือคราบน้ำตรงแนวที่ใบปัดทำงานก็ควรเปลี่ยนใบใหม่ นอกจากนี้ยางของใบปัดน้ำฝนก็มีอายุการใช้งานไม่นานมากนัก ตามหลักแล้วควรเปลี่ยนเป็นประจำทุกปี แนะนำควรเปลี่ยนใหม่ในช่วงเข้าฤดูฝน เช่นช่วงเวลานี้ เพราะก่อนหน้านี้ในช่วงฤดูร้อน ยางใบปัดน้ำฝนจะถูกความร้อนจากแสงแดดแผดเผา ทำให้ยางใบปัดน้ำฝนเสื่อมสภาพได้อย่างรวดเร็วตรวจสอบระบบฉีดน้ำกระจกหน้ารถ หลายครั้งที่เราอาจจะเจอน้ำโคลนที่กระเซ็นมาบนกระจกหน้ารถ หรือคราบสกปรกต่างๆ การฉีดน้ำเพื่อล้างกระจกหน้ารถก็มีความจำเป็นไม่แพ้กัน เราจึงควรเติมน้ำในหม้อพักน้ำฉีดกระจกให้เต็มอยู่เสมอ ตรวจสอบรูฉีดน้ำกระจกหน้ารถว่าอุดตันหรือไม่ หากมีคราบอุดตัน ให้ใช้น้ำอุ่นล้างคราบอุดตันนั้นออก และหากน้ำที่ฉีดออกไปทิศทางของน้ำเบี่ยงเบนไปจากตำแหน่งฉีดที่ควรจะเป็น ก็ใช้เข็มหมุดจิ้มไปที่รูฉีดน้ำ แล้วปรับทิศทางให้เข้าตรงจุดที่ต้องการตรวจระบบเบรก ตรวจสอบระบบน้ำมันเบรกที่กระปุกน้ำมันเบรกควรอยู่ในระดับไม่ต่ำกว่ามิล และไม่เกินระดับแม็กซ์ เพราะน้ำมันเบรกที่ลดระดับลงไปอย่างช้าๆ แสดงถึงขนาดของผ้าเบรกที่เริ่มบางลงเรื่อยๆ หากลดระดับลงไปมาก ให้เช็คเบรกว่าถึงเวลาควรจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แล้วหรือยัง แต่หากน้ำมันเบรกพร่องอย่างรวดเร็วจนเห็นได้ชัด แสดงว่ามีการรั่วของน้ำมันเบรกในระบบให้รีบทำการแก้ไขทันที เช็คสภาพสีของน้ำมันเบรก โดยปกติน้ำมันเบรกจะมีสีใสๆ แต่เมื่อใช้ไปนานๆจะเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกใหม่ ถ้าสามารถทำได้ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกเป็นประจำทุกปี ตรวจสอบสัญญาณไฟรอบคัน ควรเช็คระบบไฟส่องสว่างทุกจุดรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก เพราะไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามองเห็นถนนได้ดีขึ้นยามฝนตกเท่านั้น แต่ยังช่วยให้รถคันอื่นมองเห็นเราได้ง่าย ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุลงได้ และควรใช้สัญญาณไฟให้เหมาะสมทุกครั้งที่ฝนตกด้วย ที่สำคัญที่สุดขับรถทุกครั้งทั้งในสภาพอากาศปกติและขณะฝนตกหนักควรใช้ความระมัดระวังอยู่เสมอ รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ยังมีข้อแนะนำดีๆมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องรอติดตามชมกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ และทั้งหมดเป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับ ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางทบห้ากดห้า วันนี้ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม มาสด้า อัลบาทอส รามอินทรากมสองนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ ลากันตรงนี้ครับ สวัสดีครับ